เคยเห็นหมาตะกร้ากันไหมคะทุกคน
ตะกร้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาชมความน่ารักของเจ้าบีเกิ้ลน้อยนะคะแครอท
อ่ะไม่ให้เข้าตะกร้าทำไมไม่เข้า
เป็นหมาตะกร้าแล้วค่ะ วันนี้มาชมกันเลยค่ะ
เข้าเข้าเข้า เข้าเข้านี่เข้า เข้าไปในตะกร้าเอา ทำอาหารหก สนุกสนานนะคะ นี่หมาตะกร้าดูหมาตะกร้าดูหมาตะกร้า ก็มีแต่หมากระเป๋าที่เป็นหมาตะกร้าน่ารักจังเลยแครอท อุ๊ยอุ๊ยเอามาทำไม เล่นตะกร้าเป็นแล้วนะคะเนี่ยอันนี้เขาจะกินข้าวแล้วเขามาจะเล่น กินอาหารนะคะเนี่ย เล่นนั่นเล่นนี่กินไม่เสร็จสักที หมาตะกร้า เอาตะกร้ามาให้เขาเล่นนะคะเขาก็เล่น ไปไหนอีกไปไหนอีกลูกไปเล่นตะกร้าหน่อยไปนู่นนู่นตะกร้าตะกร้า นี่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 มานี่ มานี่มานี่มานี่ วิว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  มาแล้ว นี่นี่มาเข้าตะกร้านี่นะยังไง เข้าแล้วก็ออกมากินข้าวเหมือนเดิมทำซ้ำๆเหมือนเหมือนเมื่อกี้นะคะ เขาก็ไปนั่งเล่นในตะกร้าเอง ได้ยินเสียงพี่เขาร้อง ได้ยินได้ยิน อยากจะออกนอก เกินบ้านดู ดูเด็ก ของเล่นก็ออกไปข้างนอกแล้ว แม่หนูอยากออกไปนอกบ้านหนูอยากออกไปนอกบ้าน ไม่ไปแล้วไปแล้วชนเนาะ ไปเล่นหมาตะกร้าดีกว่านั่นนั่นจะออกจากบ้าน ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปหรอก ดูพี่เขามาดูพี่เขามา ไอ้ยะไอ้ยะ โอ้ยอย่างแง่อย่างแง่แลมอง สาวมา
ขอบคุณที่รับชมความน่ารักของบีเกิ้ลน้อยเจ้าแครอทนะคะ
ขึ้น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 
ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ